ป้อนพ่อชิมพ่อชิมสิ ป้อนพ่อหน่อยเดี๋ยวแม่ตักให้
ลูกกินเลยลูกกินเลยพ่อไม่กิน
ป้อนพ่อหน่อยชิมเลยพ่อชิมหน่อยเร็ว
ถ้าไม่กิน
<laughs>
ๆป้อนพ่อหน่อย พ่ออยากชิม
อ่า
เร็วเดี๋ยวแม่ตักให้ใหม่ เอาพ่อใส่ปากให้พ่อเลยแม่ตักให้
ร้อนนะ
นะ
อืมขมขมอร่อยดี
อาตักไหนกันทิ้ง
เอาสั่งเพิ่มอีกก้อนหนึ่งเลย
ทิ้ง ทิ้ง
โอ้ย
แล้วไม่อมนะลูก
มันคือหัวเหม่งเลยวะหัวเหม่งไม่ใครนี่เฮ้ย ฮะ คุณไง
ก็บอก พี่พ่อไอ้ลุงอะไรนะลุงบอยที่ว่าก็เขาเขาตัด skinhead กันเหรอ หัวมันก็ทำไมไม่หนูข้างหน้า
<laughs>
ถ้ามันไม่หนูข้างหน้าหัวมันจะสวยไงเที่ยว
เออ
แล้วเวลากันมันจะเห็นของอ่ะ อันนี้
อร่อยไหมลูก
เลย ถ้าโกนหมดแล้วให้มาขึ้นตันให้นี่ ร้านดีๆนี่
อร่อยไหมครับ
ไม่อร่อยครับ
ไม่อร่อยแม่ขอคืน
ไม่ไม่